ระบบถ้ากูได้โอเมก้านะมึงเจอกูตามคำขอจะลาให้อย่าบอกนะว่ามึงได้โอเมก้าครับชิปหายแล้วไปหากลุ่มดีกว่าสวัสดีจ่ะน้องชายสวัสดีครับพี่สนใจเข้ากลุ่มพี่ไหมสนใจครับเดี๋ยวพี่เชิญเข้าดีดคอร์ดนะโอเคครับ กูจะเอาเพื่อนใหม่เข้ากลุ่มเคเปล่าเครดองอืมโอเคเรื่องของมึงสิเออต่อสวัสดีครับผมชื่อบิวกรับส่วนพี่ชื่อแคนดี้พูดดีๆกับเพื่อนสิ Yes Yes ค่ะพี่ my name is joseph my name is frame เล่นเกมกันแม่ไรดีจอยมานะาทำไมพี่พี่ไม่ไปหลักกับ waiting for the pretty person to ask two hours later พี่โจเซฟเก่งที่สุดเลยแต่อีบิวเล่นไม่เก่งแพ้ตลอดเล่นโม่ปะขออนุญาตนะทุกคนกรุณาลดเสียง